สวัสดีจ้าวันนี้ไอ่ามาชวนกินเมี่ยงปลามัดเครนกับน้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดมันๆคอเดอร์ก็มีนะคะไม่มีพริกนะคะน้ำจิ้มถั่วเม,น,มนูนี้เป็นเมนูยอดนิยมของแฟนคลับของครัวคุณแอนนะคะ ยังเหลือปลาอีก4ชิ้นนะคะไอทอดปลาห้ดหมด800กรัมโอเคพี่คุณหิวยังคะหิวไหมหิวไหมหิวไหมหุงริกหุงริกอ๋อพิสกายแต่หนูวัดสกูใช่จะเปิดอรสอนซรเกสวัสดีครับเตรยบอทเตรี มิ้งอะอร่อยไรเดีย๋ยวพ่ดตาดูแม่เดี๋ยพ่ดตาดูแม่แฟนส์แฟนส์พี่น้องไอเธอพูดอะไรไอไปหาแว่นตาไอมาแล้วไอมาแล้วนั <c oughs> ่นน้อทัวร์อินเตอร์โ <c oughs> อ้ยไอขอภัยนะหัวไอยุ่งมากเลยเอ้าทำไมกล้องมันเบี้ยว แอสเพงทิตาเดี๋ยววาดิกฐมคนสติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด๋ถึงดึงดิงดงหรือจะเบี้ยกับเดิมไอ้คอภัยนะวันนี้ไอ้หัวยุ่งมากก่อนอื่นขอบอกนะคะว่าตอนนี้นะคะวันนี้สวีเดนกับประเทศไทยห่างกันห้าชั่วโมงค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาตั้งเวลาตั้งเวลาใหม่เป็นเวลาของอเป็นเวลาของช่วงหน้าร้อนนะคะเพราะฉะนั้นอตอนนี้ ตอนนี้สองทุ่มนะคะเรากินข้าวดึกมากเพราะว่าไอ้ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไรไอ้เราก็ตั้งเวลาแล้วแต่เหมือนกับว่าเราไม่หิวเนาะเราไปงานวันเกิดมาวีวอว์โผล่เฟสเนาะโซวีอวดมิเกดะกินกินกินข้าวกินเค้กค่ะมันมันเลยไม่หิวอันเดอร์ก็นั่งกลับมาแกก็นั่งเรียนหนังสือเนาะไอ้ก็ซักผ้าอีกถังหนึ่ง Du andre skinna här. Topsing, ja. Jag gör som jag. Gör så här. De lite små de här salladerna bara. Ja. Jag gör på ett annat sätt kanske. น้ำจิม้มอะไรแซบ่บขนมจีนไม่ได้อุ่นเนาะแค่ตัวเย็นไว้มันแบบไม่นจะหอมลิตรีสหนูจนะ้ะใช เชอมดอตหนขาบอกว่าเขาจะกินแบบไม่มีไม่มีแป้งค่ะอันนี้ผักเถอดอะไรไอเก็บตามที่มีในตู้เย็นนะซื้อแค่ปลาอย่างเดียวผักก็จะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ติดต่อ อวันนี้เนี่ยไม่ได้ทำน้ำจิ้มที่ขุ่นไม่ได้ทำให้มันข้นครั้งที่แล้วมันข้นเกินไปว้าถูกระอืมแต่รสชาติอร่อย ดิโน mm. mm ่กงเงินเยงลิตเลอร์สโฟลกงเงินว่างั้นก็ฟาสนี่เนาะเป็นยิ้มเกษตรนะคะผักติดฟันเจ้าเหย็ดนแต่สลัดเดนทีุ่ช็แต่เดว่ามันจะสวยแต่ก็ลินสมดิโน่ก็จะให้เป็นที่กัมมันก็ช็อ ย้อนเมนในดูแปลหรืยัเด่นคนละริตแรกแกเดี๋ยฮะดูฮัลลาพอคูบเอลวิลลิสเออโนวิลลิสแกชอบวิลลิสไงแต่ไอว่าของมันคุณภาพไม่ดีจ้ะไอไม่ค่อยไปจ่ายตลาดตรงนั้นนะใส่ไปคนเดียวไอก็ไปที่อื่นอ๋อถูกเด็อเราละ Mm. -hmm. mm -hmm. กินเข้าไปแล้วแห้งแสบจ้ะมันแสบปากเลยจ้ะมันเผ็ดเผ็ดเด้อเรื่องพวกกระมินไปพิจิบิบกรัเที่มน้อยู่ Very good idea you got today. Good idea for? To cook this food. Yeah. <coughs> I thought about it. Maybe lastly. Mm -hmm. But I couldn't find. Okay. <coughs> yeah. Why do you speak English with me? What? Why you speak English with me? Maybe more fans can understand. Yeah, I think we have to uh, speak English more or maybe Swedish. Because I know um, English is better. English better, but my English is not good. It's very good. My English still like uh, is poor. No, no, no. <laughs> tell everyone about this first today this, this food? dish what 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 what, what is his name? no mackerel mian pra mian pra mackerel <laughs> i don't know mian pra mackerel mm. so i made um, Spicy, hot, and spicy dressing, and others have others got without chili. Yeah, but I think it's better when it's not so soft. Uh, I mean, um, not so fluid. Fluid. It's too much water, I think. Today, it's so much water. Yeah, because it's when you put it here, it's okay. It tastes very good, so it's no problem. Yeah, but uh, it's difficult to eat. Thank you. I'm gonna do it like this. And this is um, noodle. I call rice noodle or in Thai say kind of gin. I put it rice noodle here and then fish and dressing. And maybe you put coriander like this, and then ready to eat. How to do mm -hmm. Mm -hmm. so big. Rice now. Ja. Eftersom du hade kokat så kan du äta lite. Imorgon, är det första april ja? Ja. Då får man akta sig. Varför då? Aprilskämt. Ja, någon ska juke mig. Mm. Ljuga dig. Är det hela världen? Ja det är det nog. I alla fall västvärlden. Mm. Jag tror det. Mm. I really enjoy this food. Nice. I think we have to go. อนเียวหุมาชิ่นหรือห่อยอะมันบินถึงแบนโอเคพี่น้องจ๋าเพราะว่าไอไม่อยากถ่ายคลิปยาวเนาะแล้วอย่างหนึ่งก็คือกินกันแบบเบามันมากรลยก็เผ็ดมากด้วยคือปากไอแตกเพราะว่าวันนี้ลมแรงมากแล้วพอดีไปบ้านน้องชายมาแล้วก็พากันเดินเล่นหลังจากที่ทานข้าวเสร็จพากันเดินไปอะค่ะ ลมก็พัดโอ้แล้วอายเจ็บปากก่อนเนี่ยแล้วมากินเผ็ดอีกโอเค finish are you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  satisfied this yeah <one? S 3> it's very nice um, I can eat more but I don't know let's <I think S 1> see it think it's enough now we have more <c oughs> yeah yeah okay พี่น้องจ๋าขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ Thank you for watching everyone Thank you bye Have a nice day Bye, bye.